รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้มีโอกาสได้ เช็ค Facebook ไม่ใช่ค่ะอ่านข่าวก่อนจะไปทำงานนะคะเพราะว่า ปกติจะตื่นสายกว่านี้เมื่อคืนนอนเร็ว ก็เลยตื่นเช้าดีเหมือนกันมีเวลาเงียบๆเป็นของตัวเอง สัก1 ชั่วโมงเพราะว่าสามียังนอนหลับอยู่เลย เมื่อคืนไม่รู้เข้ามานอนตอนไหน Morning. ละเมอปะเนี่ย เหมือนผีดิบมากว่ะ บอง น้ำตกหรือฉี่เนี่ย บอง
No. Don't, no. Mali, don't. No, don't take him. No.
Mali, no, don't take him. No. Mali, Mali, don't take him. Hey, stop. No, no.
สงสัยละเมอจริงๆ แหมมันน่าโมโหนะละเมอก็ละเมอถึงหมาไม่ละเมอถึงเมีย แต่ว่าเขาบอกว่าคนละเมอเนี่ยห้ามปลุกค่ะ เพราะว่า ไม่ดี เวลาเจอคนละเมอแบบนี้จะต้องเดินไปเป็นเพื่อนนะคะเพื่อที่จะดูว่าไม่ไปสะดุดอะไร หัวร้างข้างแตกตกบันได นี่ออกไปข้างนอก เดี๋ยว ดูรายการก่อนนะคะดูตอนนี้ก่อนว่าทำไมไม่ควรจะปลุกคนนอนเดินละเมอ เดี๋ยวขอไปดูสามีนิดนึงเดินไปบอกปลาเดี๋ยวปลากินอีก เคนตื่นแล้วเหรอ ละเมอปะเนี่ย เมื่อคืนเคนมานอนที่บ้าน แต่ว่า มานอนทีไรแล้วชอบละเมอทุกที มีจริงๆนะคนละเมอแบบนี้คือลงมาจากห้องนอนมาหยิบของในห้องนั่งเล่นแล้วขึ้นไปห้องนอนใหม่ เฮ้ยจะตกบันไดปะเนี่ย จะปลุกดีไหมเนี่ย อันตรายนะเนี่ย
Did you know?
อาการละเมอมักเกิดขึ้นในขณะกึ่งหลับกึ่งตื่นเป็นอาการที่ร่างกายตื่นตัวแต่ว่าจิตใจยังหลับอยู่หรือตื่นไม่เต็มที่คนละเมอส่วนใหญ่มักจะเดินไปค้นหาสิ่งของในลิ้นชักในตู้เก็บของบางทีก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวรับประทานอาหารหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำโดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นเราควรจะปลุกคนที่ละเมอหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอันตราย นักวิจัยบอกค่ะว่าคนกำลังละเมออยู่นั้นอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นซึ่งถ้าเกิดมีใครไปปลุกเขาจะแยกไม่ออกค่ะว่า สถานการณ์ไหนเป็นเรื่องจริงหรือความฝัน ดังนั้นสิ่งแรกที่ควรทำก็คือไม่ควรเข้าไปปลุกทันทีแต่ควรจะเดินไปพร้อมๆกับเขาเพื่อช่วยป้องกันอันตรายจากการเดินไปชนสิ่งของต่างๆและถ้าเราเห็นว่าคนละเมอยังคงเดินไม่หยุดเราก็อาจจะเริ่มปลุกด้วยวิธีง่ายๆเช่นเรียกหรือเขย่าเบาๆไปเรื่อยๆจนคนละเมอตื่นส่วนการปลุกคนเดินละเมอในทันทีด้วยเสียงอันดังงานวิจัยบอกว่าถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายแต่ก็อาจทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า disorientation ซึ่งเป็นอาการที่คนละเมอเพิ่งรู้สึกตัวหลังจากถูกปลุกให้ตื่นจากภาวะที่หลับลึกด้วยเสียงที่ดังมากจึงต้องใช้เวลาสักพักในการรู้สึกตัว นั่นก็เป็นเพราะว่าบางส่วนของสมองมนุษย์จะทำงานทันทีหลังจากร่างกายถูกปลุกขึ้นมา ในขณะที่สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนั้นจะตอบสนองช้ากว่า อาการละเมอเป็นส่วนหนึ่งของโรคที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการนอนรวมทั้งฝันร้ายด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นเช่น การนอนหลับไม่เป็นเวลา มีไข้ ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ามีภาวะเครียด กิจกรรมที่คนเดินละเมอกระทำนั้นส่วนใหญ่จะทำซ้ำๆกันเป็นประจำ แล้วก็มักจะจำไม่ได้ในระหว่างละเมอด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป สำหรับคนที่ละเมอเป็นประจำ มีข้อแนะนำนะคะว่าควรจะล็อกประตู หน้าต่าง เก็บอุปกรณ์ของมีคมต่างๆให้มิดชิด และแน่นอนควรหลีกเลี่ยงเตียงนอน2ชั้น เพราะว่าถ้าละเมออาจทำให้ร่วงตกลงมาแล้วก็บาดเจ็บได้นั่นเองค่ะ โหฟังข้อมูลแบบนี้แล้วรู้สึกว่าจะต้องปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ขึ้นไปปลุกเคนละ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดไปเผลอเดินออกไประเบียงนี้ตกลงไปไม่มีใครรับผิดชอบ แล้วเวลาปลุกก็อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือต้องให้นุ่มนวลนิดนึงอย่าไปทำให้เขาตกใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเคนตกระเบียงรับผิดชอบไม่ไหว
Did you know? Molly, don't. No, Molly, no, don't take him. No, Molly, Molly, don't take him.
บอง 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 wake up บอง บอง are you okay?
Molly.
It's your Mia, it's not Mali.
เมียน้อย
No เมียหลวง I'm a big Mia.
จริงเหรอ อ๋อ
Okay.
Welcome.
You're sleepwalking.
What is that, Mom? What is that? Come.
Who is that? Go! If you get it right, then who is that? Is Ken? What's he doing here? What?
He came over for playing PlayStation last night, but
Is he sleep here last night? เพื่อนมานอนก็ไม่ บอก
it doesn't matter, Bong. We have to help him.
What is it?
He's PM.
It's not พี่อำ It's Ken.
P.
ผีอำเหรอ
Oh.
ผีอำ
Hmm.
Help him.
How?
Hey, just wake him up. ผีอำเกิดขึ้น
จำลองจำลอง
เมื่อ 3-4 วันก่อนดิฉันก็เป็นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าบ้านมีผีสิงนะคะ
Hello,
แต่ว่ามันเป็นอาการที่เกิดได้
how are you?
แล้วก็อธิบายได้ด้วย วิทยาศาสตร์
You okay?
ไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขอช่วยเคนก่อน เคน
พี่นา เป็นไรอ่ะพี่นา
จ้อช่วยด้วย
พี่เป็นไรอ่ะ
เขย่าตัว
พี่เป็นไร
ผีอำ
ผีมันเล่นมุกกับพี่เหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเลย
ขยับตัวไม่ได้
อันนี้ของจริงนี่หว่าแย่ละพี่ไม่เป็นไรสิ ท่านผู้ชมครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับไม่ต้องกลัวพี่นาใจเย็นอาการผีอำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่ผมเคยอ่านหนังสือมามันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้อยู่นะครับ <laughs> Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับอาการผีอำ Did you know เคยไหมครับ ที่ขณะนอนหลับอยู่ดีๆเราก็รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งทับอก ขยับตัวและลืมตาก็ไม่ได้ จะตะโกนเรียกคนให้ช่วยก็ไม่มีเสียง มันคืออาการผีอำ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า sleep paralysis ส่วนจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรนั้น ยังไม่สามารถยืนยันได้ 100% นะครับแต่วิทยาศาสตร์ได้ให้เหตุผลครับว่า แท้จริงแล้วอาการผีอำคืออาการผิดปกติทางร่างกายอย่างหนึ่งที่อธิบายได้ด้วยหลักการและเหตุผล ซึ่งตรงนี้เราต้องเข้าใจระยะการนอนหลับของคนปกติก่อน การนอนหลับแบ่งได้เป็น2ระยะนะครับ ระยะแรกเรียกว่า REM หรือ Rapid Eye Movement เป็นระยะหลับไม่ลึก เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นแหละครับ เพราะสมองยังทำงานอยู่มีการกรอกตาเป็นระยะ ร่างกายเริ่มปรับเข้าสู่โหมดคล้ายกับอัมพาตเรียกว่า paralysis ระยะที่2เรียกว่า non REM เป็นช่วงหลับลึก สมองและร่างกายจะหยุดทำงานเต็มที่ เป็นระยะที่ร่างกายอยู่ในความสงบหายใจได้อย่างสม่ำเสมอ และเราจะไม่ฝันในช่วงนี้ จึงเป็นระยะที่ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ที่สุดผีอำ มักจะเกิดก่อนสิ้นสุดระยะการหลับแบบ REM ร่างกายจะตื่นขึ้นมาก่อนหมดช่วง REM ซึ่งร่างกายพอจะรู้สึกตัวแล้วแต่ยังขยับไม่ได้ เพราะช่วง REM ร่างกายจะถูกปรับให้เคลื่อนไหวน้อยที่สุด คล้ายคนเป็นอัมพาตดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อป้องกันการบาดเจ็บขณะฝัน ดังนั้น ขณะเกิดอาการผีอำเราจะรู้สึกว่า จะฝันก็ไม่ใช่จะตื่นก็ไม่เชิง บางครั้งรู้สึกตัวว่าตื่นแล้วแต่รู้สึกไม่สบายตัวขยับแขนขาไม่ได้ ซึ่งอาจกินเวลาตั้งแต่1วินาทีจนถึงหลายนาทีนะครับ อาการผีอำเกิดจากพฤติกรรมการนอนที่ไม่ดีเช่น นอนไม่เป็นเวลา นอนไม่เพียงพอเครียดและกังวล ทานอาหารที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอน และสิ่งแวดล้อมที่ผิดสุขอนามัยต่อการนอนเป็นต้น และนี่ก็เป็นหลักการที่อธิบายไปนะครับ ความเชื่อเรื่องผีอำเป็นแบบไหน แล้วก็หลักการทางวิทยาศาสตร์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นสร้างสมดุลในความเชื่อนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ ส่วนเรื่องของบรรยากาศในเวลาแบบนี้มันก็จะมีบ้างครับที่ตกเย็นแล้วก็จะมืด แล้วก็ ขนก็จะลุกเป็นธรรมดา มีเสียงหมาหอนด้วยนิดนึง
Hey Ken. Are you okay? Hello.
Are you okay, Ken?
He's fine, Bong. He's fine.
What happened to this house?
He's fine.
เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้
Totally fine.
คนนี้นอนละเมอเดินด้วย คนนี้ผีอำ What did you do last night? What did you do last night? เมื่อคืนทำอะไรกัน
เล่นเกม
เล่นเกมอย่างเดียวนะ เล่นเกมแล้วไม่เดินละเมอ What happened? What is it? What is it, Ken? What did your guy do?
Playing game.
And what is it?
It's his fault.
What?
It's his fault.
Bong! Bong! Ken ทำอะไรกัน
Did you know? คุณรู้หรือไม่
คุณอเล็กซ์ คุณอเล็กซ์ What are you doing here?
Hello, sweetheart. I'm getting some water for Ken. I got a glass of water for him.
บอกว่าจะมาเอาน้ำให้เคน Ken is not here.
Why?
I kick him out.
Why would you do that? That's so mean.
ภรรยาเคนโทรมาตามบอกว่าต้องออกไปธุระด้วยกันเขาลืม Yeah, I kick him out 'cause his wife called.
Mm.
He gonna have trouble at home. มีปัญหาที่บ้าน
Like me?
Yes, exactly. มีปัญหาที่บ้านแน่ๆ เหมือนที่บ้านเนี้ย
I don't have trouble, right?
Yeah, but I'm just curious, do you know why you have a nightmare and sleepwalking?
Of course, I know.
Why?
My wife didn't give me a good night kiss.
พยายามจะถามนะคะว่า รู้ตัวหรือเปล่าว่า
It's true, right?
ทำไม No ทำไมถึงฝันร้ายทำไมถึงเดินละเมอ พ่อคนนั้นก็ผีอำ No
No?
มาตอบอีกว่าไม่หอมแก้มก่อนนอน No, it's not. Try again. What?
Pomelo.
ไม่รู้
No.
You know this one?
Red things?
Yeah. Because of some kind of food.
Oh, and maybe beer.
You did beer too?
No.
ดูเลยว่าสาเหตุที่ทำให้เรานอนฝันร้าย แล้วอาจจะเดินละเมอทำอะไรเพี้ยนๆแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าอาหารบางอย่างที่กินเข้าไปก่อนนอน เพี้ยน
โอ้ย โอ้ โหคุณผู้ชมค่ะ นอนไม่หลับเลยค่ะมันร้อนมากไม่ใช่ไม่เปิดแอร์นะคะ แต่มันกระสับกระส่ายมากเหมือนฝันร้าย ไม่แน่ใจว่า นิ่มไปดูหนังกำลังภายในหรือไปกินอาหารอะไรผิดสำแดงก่อนนอนหรือเปล่าถึงเกิดอาการแบบนี้เนี่ย <sighs> ร้อนด้วยค่ะ ทำงี้ทำยังไงดีอะคะคุณผู้ชมเรามาหาคำตอบกันหน่อยดีไหมคะว่าอาหารเนี่ยมันทำให้เราฝันร้ายจริงหรือเปล่า
Did you know?
หลายคนอาจเคยได้ยินมาว่าไม่ควรกินของหวานหรืออาหารเผ็ดก่อนเข้านอนนะคะเพราะว่าจะทำให้หลับไม่สบายหรือว่าฝันร้ายความเชื่อดังกล่าวเนี่ยค่ะเป็นความจริงหรือเปล่าอาหารบางอย่างที่เราทานรอบดึกส่งผลกระทบต่อการนอนของเราอย่างไรคะจริงอยู่ค่ะที่ว่าการกินอาหารก่อนเข้านอนอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในการนอนหลับได้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถหาความเชื่อมโยงของอาหารที่เจาะจงประเภทกับการฝันของเราได้นะคะแต่ที่แน่ๆค่ะการรับประทานอาหารหนักๆในตอนที่เราใกล้จะเข้านอนจะรบกวนการนอนและทำให้เราฝันร้ายได้คำอธิบายนี้ก็คือการที่เราทานอาหารตอนดึกแล้วก็เข้านอนเลยมันจะไปเป็นการเพิ่มกระบวนการเผาผลาญอาหารส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นและก็อาจจะมีเหงื่อออกด้วยในกระบวนการเผาผลาญอาหารและย่อยนี้เองล่ะค่ะที่ทำให้สมองของเราต้องทำกิจกรรมมากขึ้นในขณะที่เราหลับอยู่มันก็เลยไปรบกวนการนอนของเราไงล่ะคะเมื่อร่างกายของเราทำงานหนักก็จะมีการส่งผลต่อวงจรการนอนหลับหรือ REM ชื่อเต็มก็คือ Rapid Eye Movement ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเกิดขึ้นประมาณ 90 นาที ภายหลังการเริ่มหลับตานอนหลับค่ะช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงการหลับที่มีการเคลื่อนไหวของลูกตาอย่างรวดเร็วกล้ามเนื้อจะไม่มีการไหวตัวและสมองจะมีการตื่นตัวช่วงนี้เองล่ะค่ะที่ความฝันส่วนมากจะเกิดขึ้นรวมถึงฝันร้ายด้วยเอ๊ะแล้วอาหารประเภทไหนล่ะคะที่ทำให้เรามีปัญหาในการนอนหลับได้บ้างจากการศึกษามีการค้นพบว่าเราควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารเผ็ดนะคะเพราะว่ามันจะย่อยยากอีกทางนักวิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อว่าพริกจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นสูงขึ้นทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อจะย่อยอาหารพวกนี้แล้วก็ทำให้บางคนนั้นฝันร้ายหรือหลับไม่สนิทจะมีการสะดุ้งตื่นในเวลากลางคืนได้ด้วยสรุปก็คือไม่ควรทานอะไรหนักๆก่อนนอน 3 ชั่วโมงและควรจะลดอาหารเผ็ดจัดหรืออาหารประเภทไขมันรวมถึงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างพวกชากาแฟหรือว่าน้ำอัดลมด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองทำให้ไม่ง่วงแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยทนไม่ไหวหิวเหลือเกินก่อนจะนอนนะคะจะต้องมีอะไรรองท้องเนี่ย นี่เลยค่ะ นมอุ่นๆสักแก้วหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ เพราะว่าในขนมปังโฮลวีตนั้นจะมีตัวสารเคมีอันนึงค่ะ ที่จะทำให้เกิดสารที่ชื่อว่าเซโรโทนิน แล้วนั่นล่ะค่ะจะทำให้เราหลับสบาย เขาจะไปคุยกันในสมองตุ๊ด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 
So now you know what make you ting dong
Yes.
and have a nightmare.
Yeah. So I'm changing.
To what?
No more French fry. Maybe some big guy taught and beer instead, huh?
It's the same.
จริงเหรอ
ใช่ ฉลาดจริง
What then?
Maybe ข้าวกล้อง brown rice, a lot of veggie, no bacon. เพราะว่าอาหารบางอย่างจริงๆแล้วนะคะมันทำให้เราเนี่ยหลับไม่สบาย But as we already talking about sleeping, I wanna give you some more information in your brain about the fact of sleeping.
Yeah, I'm very excited to hear that.
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการนอนแล้วนะคะ มันมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับหลายอย่าง เพราะว่าเรื่องการนอนเนี่ยสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ของเราพอๆกับการกินในความเห็นของดิฉันนะคะ เพราะว่าคนสมัยนี้นอนไม่หลับกันเยอะ เพราะฉะนั้น
Did you already start it?
yeah,
Oh.
I did. See what make you think ตอง ไปดูข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของการหลับกันนิดนึงดีกว่าค่ะ ถ้าคุณหัวถึงหมอนแล้วก็หลับภายใน 5 นาที นั่นเป็นสัญญาณค่ะว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะที่ร่างกายอดนอน เพราะว่าโดยปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีในการเข้าสู่การหลับ เวลานากทะเลนอนหลับ พวกมันจะจับมือคู่ของมันไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งหลุดลอยตามกระแสน้ำไป ร่างกายจะแสดงความเหนื่อยล้าที่สุด 2 ครั้งต่อวัน นั่นก็คือตอนตี 2และตอนบ่าย 2ค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์จำพวกเดียวที่ยินยอมจะเลื่อนเวลาการนอนออกไป แม้ร่างกายของเราจะง่วงแล้วก็ตาม ที่ประเทศญี่ปุ่น การนอนหลับในเวลางานถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเป็นปัญหาสำหรับพนักงานค่ะ เพราะว่าบริษัทจะมองว่าเป็นความเหนื่อยล้าจากการโหมทำงานหนักนั่นเอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราหลับง่ายขึ้น แต่การออกกำลังกายก่อนนอนจะทำให้เรานอนไม่หลับ ปัจจุบันคนเรา75%ฝันเป็นภาพสี แต่ก่อนที่จะมีโทรทัศน์จอสี มีเพียง15%เท่านั้นที่ฝันเป็นภาพสี หากคนเราอดนอนติดต่อกัน 10 วัน จะส่งผลให้เสียชีวิตได้ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าการอดอาหาร เพราะว่ามนุษย์สามารถอยู่ได้โดยไม่ทานอาหารนานถึง 14 วันค่ะ วาฬและโลมาเป็นสัตว์สองสายพันธุ์ที่หลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะสมองสองซีกของมันจะต้องสลับกันตื่น เนื่องจากต้องคอยโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อหายใจแม้ในเวลาหลับค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับคำถามจาก Quiz You Know เช่นเคยนะคะ วันนี้จะถามว่า สัตว์ต่อไปนี้สัตว์ชนิดใดที่ต้องหลับแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น เพราะว่าสมองทั้งสองข้างของเขาเนี่ยจะต้องสลับกันทำงานเพื่อที่ว่าจะโผล่ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้
I can help.
ข้อ A โลมา
Loma.
You are so ติงตอง ข้อ B ฉลาม Really? ข้อ C ปลาดาว Starfish อยากจะเติมข้อดีไปนะคะ คือพ่อคนนี้ติงตอง เอาละค่ะ ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ที่ didyouknowshow@alkalink.com นะคะ ท่านแรกที่ตอบถูกทางอีเมลเท่านั้นนะคะ จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเป็นแก้วไปนะคะ เป็นแก้วกาแฟน่ารักมากเลย ติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ 8:30 น.ถึง 9 น.แล้วก็รีรันอีกครั้งวันอังคาร
Mm-hmm.
5:50 น.ถึงเที่ยงคืน 20 น.ทางช่อง 3 SD ช่อง
20
8
อ๋อ
ช่อง
แปด
<laughs> ช่อง 20
แปด
ไปแล้วค่ะ เพี้ยนหนักแล้วต้องพาไปเข้าโรงพยาบาลนิดนึง สวัสดีค่ะ
Did you know รู้หรือไม่ในอวกาศมีเสียงรู้หรือ ไม่ทำไมพริกไทย
Is he gonna die?
ทำไมจามรู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว Did you know คุณรู้หรือไม่
No, it's fine. What? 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 What?
คุณโอเล็ก
Did you know?